สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Plants VS Brainrot ซึ่งผมว่าเราควรเล่นในเซิร์ฟเวอร์ V ของตัวเองนะทุกคนไปเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go ครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นนะทุกคนในฐานะที่ผมติด map นี้ขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ยังไม่ได้ที่สุดนะทุกคน วันนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นนะเพราะเราจะมีการตัดต่อที่มากขึ้นนะทุกคนไม่เหมือนเมื่อวานเพราะเมื่อวานเราเพิ่งเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอะนะ เอาล่ะเรามาเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนโอเค อย่างแรกต้นไม้ขายอะไรบ้างเอ่ยก็ <gasps> เมล็ดองุ่นก็ขอซื้อแล้วกัน สองจุดห้า ล้าน โอเคไม่มีอะไรละ อืมอดกันเลยโลอดกันละเอาฝั่งที่อ่อนที่สุดก็น่าจะเป็นทางนี้ เพราะทางนี้มันแทบจะไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องเอาพวกต้นไม้ออกก่อนอ่า แล้วจากนั้นเราก็เอาเมล็ดมา เอาเมล็ดองุ่นปลูกอย่างนี้อ่าเอาเอ้าทำไมวางเป็นมะม่วง ผมซื้อองุ่นมาไม่ใช่มะม่วงสักหน่อย ในระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะไปซื้อที่รดน้ำได้นะ เพราะว่าเราต้องซื้อก่อน มาซื้อให้หมดเลยครับ อะไรมีซื้อหมดครับ ไม่รู้จะซื้ออะไร แล้วเราก็มาที่อุปกรณ์แล้วเราก็ ถังน้ำพรีเมียม อีอันไหนเนี่ย นี่ไงถังน้ำตั้งยี่สิบแล้วก็มาลดมะม่วงครับ ลดมะม่วงให้มันโตเร็วๆ โตเร็วๆหน่อยต้นมะม่วง เมื่อไหร่จะโตเลยต้นมะม่วงไอ้ต้นมะม่วง mango เอ้าอยู่นี่ อ๋อ มันอยู่นี่ปัดโถผมก็ว่าอยู่เสียของเปล่าๆผมเพราะผมโยนผิด อืมเร็วๆโตเร็วๆโตเร็วๆเร็วเข้า เดี๋ยว brainrot มันจะมา เราตายกันหมดได้เลย ต้นมะม่วง ช่วยพวกเราด้วย โอเคสิบสี่วิน่าจะพอไหวอยู่แหละ เดี๋ยวเราเก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย ใช้คือ อ๋อ แคนตัสเหรออ๋อโอเค ไม่เอา ใช้อะไร ไม่รู้เลย โอเค วิหูยหูย หูยหายเลยครับ หายวับเลยครับ หายวับปวดตา watermelon ของเรานี่คือดีมาก แต่ทำไมมันเขียนว่าสับปะรดแล้วเนี่ย โย ตัวศักดิ์สิทธิ์มาว่ะ หืม แต่มันมีเลือกแค่นี้เอง ก็ตายสิครับ เราได้ตัวศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับหนึ่งตัว มันเรียกว่าอะไร มันคือตัวไหน มันอยู่ในนี้ นี่มันขาย โอ้โห ได้สี่ร้อยกว่าเลย เดี๋ยวไปทดแทนตัวไหนดีก็ไม่มีตัวอะไรน่าทดแทนครับ เพราะเรามีนี่แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเงินสิ อันนี้ได้สี่ร้อยห้าสิบ อันนั้นได้ห้าร้อยเก้าสิบ อ๋อ อันนี้มันเป็นตัวจำกัด แต่อันนี้มันเป็นแค่ตัวศักดิ์สิทธิ์ ปะโถ ผมก็นึกว่าตัวศักดิ์สิทธิ์จะดีกว่าตัวจำกัด ที่ไหนได้ตัวจำกัดจะดีกว่า เพราะว่าตัวกับ
คนมีคนเข้าเซิร์ฟหนึ่ง
อุ๊ย ใครเอ่ย ใช่ เอฟ ซี เราไหม น่าจะใช่ เพราะเหมือนจะคนเป็นคนเมื่อวานแฮะ เราก็กำลังรอบอสอยู่นะคนดูสิ ตีเราคือมีแต่แตงโม แตงโม แตงโมเนี่ย อะไรล่ะครับ อุ้ยเอพิโซดาซินโยรา เขาจะมีอะไรผมพิมพ์ตอบไป Lacking every graphic mode in setting อะไรคุณ เอาอะไรมาเนี่ย อันนี้คืออะไร คุณเอาอะไรมา เอาคุณเอาให้ใคร
เขาเพราะเขาต่ำสุดในนี้ละ
ฮะ อะไรนะ อะไรอ๋อ
เขาน่าจะเพิ่งเล่นใหม่นะ
ใช่ F อ๋อ คุณคิดผิดแล้วคุณ
ใคร
คุณคิดผิดแล้วคุณ
ผมให้ทุกคนได้
คุณคิดผิด
เพราะตอนนั้นผมไม่ใช้ แล้วผม
ใช่เอฟ ซี เมื่อวานน่าจะใช่ เขาน่าจะใช้รหัสใหม่ โอ้ my god ตัวดีเพียบเลย แต่ว่า เอฟ ซี ใช่คนนี้ใช่ไหมไงออม ไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ละแต่เราไป เอา ซีดก่อน เดี๋ยวเรารอบอสเกิดแล้วคนไม่รู้ว่าเขาจะช่วยอะไรเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำอะไรกับเรา เขาจะให้ตัวดีกับเรา หรือเขาจะทำอะไรหรือเปล่า ขอเช็คก่อนแล้วค้าขายอะไร ไม่มีมะม่วงแฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ผมก็มีมะม่วงอยู่นี่นะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าชื่อมันสลับกัน แสดงว่าไอ้เมล็ดมะม่วงก็ต้องกลายเป็นเมล็ดองุ่นแทนนะสิ ทำไมเกมมันแปลแปลกจังเลย มาเฟียโซทุกคน เอามาเฟียโซตายเฉยเร็ว เสียดายจัง อุ้ยแต่ถ้าโชคลาภขึ้น อุ้ย อ้าว ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ เราต้องการบอมบาริโลโคโคดิโล ติดสถานะนีออน บาเลริน่ากัปปูชิน่าติดสายลุง ปื้อปื้อปตะปิมมหากาบทุย โย บอสมา อุ้ยนี่ไงบอสระเบิดเอาแข็งเลย อุ้ยอุ้ยบอส บอส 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 จึ๊บ แช่ โอเค ต้องฆ่ามันครับทุกคน โอ้โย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  อืมอืม ระเบิดน้ำแข็ง อุ้ย ไม่โดนเลย โอเค แช่แข็งมัน โอเค เร็วเข้า เร็วเข้าลงลาย เร็วเร็ว เร็วเข้า เร็ว เร็ว ไม่ทันแล้ว อย่า อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวสิบอส เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้ไม่ ไม่ ตามนั้นคือจบ แล้วน่าจะต้องย้ายแตงโมมาไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าทำไมมันต้องเป็นสับปะรด
ทีมแบบขอคุณดูนี่
จึ๊บ แล้วน่าจะต้องย้ายแตงโมไว้ตรงข้างซ้ายสุด เพราะว่ามันจะเลือกตรงที่จุดอ่อน ดังนั้นเราก็เอาสับปะรดไว้ว่าอะ สรุปอันไหนมันคือแตงโมเนี่ย นี่ก็แตงโม นี่ก็อะไรเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราว่าเราต้องหาตัวดีๆบ้างแล้วล่ะ คือมันจะชอบย้ายแบบว่า ย้ายไปทางที่อ่อนที่สุดนะคน คือมันจะไปทางที่แบบว่ากระจอกที่สุดแล้วมันก็จะไปนะคน คือทางไหนที่กระจอกมันก็จะไป แต่ทางไหนที่มันเก่งเกินไปมันก็ไม่ไปหรอกครับทุกคน ใช่ มันก็คงไม่ไป พี่ปืนแครอทขายได้ไหมล่ะครับทุกคน โยปืนแครอทหน้าตาเป็นไงเนี่ย น้ำซื้อว่าแครอท
คุณมีคนเข้ามา
โย่ไม่มันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ไงเครื่องยิงแครอทว่ะเรามีสามอันแล้วนะ โอเคงั้นเราก็เก็บไว้เยอะๆเลยครับทุกคนโอเค อยากได้เก็บไว้เยอะๆก็อยากจะ ได้ซะเหลือเกินส่วนตรงเมล็ดล่ะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า หุ้ยมีเมล็ดมะระให้ damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอเก็บมาปลูกแล้วกัน เมล็ดมะเขือยาวมันคืออะไรเนี่ยถ้าการแปล อืมอันไหนที่กระจอกที่สุดมันมังกรลองใส่เมล็ดมะระจะดีกว่าเมล็ดมังกรเราก็เอา เมล็ดมะระมา เมล็ดเอ้าเมล็ดหายเฉยผมโดนร้านค้าบิดวะเนี่ยโอเค คือเมล็ดมะเขือยาวอันนี้ too many plant เฉยเลยโอ้เยอะเกินไป นี่เราต้องลบบางฝั่งออกแล้วล่ะเช่นฝั่งที่มันไม่ค่อยจะบ่อยกันเลยก็คือฝั่งนี้
ตาลาเล่หรือตาลาล่า
มันคิดว่ามันเก่งเหรอดูฝั่งนี้อ่อนแอจริงๆครับทุกคน ขอได้ไหมนะครับ
ตัวอะไร มันเขาขอตัวอะไร
เอ่ม เอ่มอะอะอะไรอะขอขอขอได้ไหมครับตัวไหนเหรอครับ ตัวไหนครับ
ไม่เอาอยากให้ตาลาเล่ตาลาล่าที่เป็นน้ำแข็ง
ตัวไหนครับ ผิดเอา ตัวไหนครับเอาผิด ตัวไหนครับตัวไหนครับตัวไหนครับตัวไหนอะเขาบอกตัวไหนอะ ตัวไหน อันนี้เหรอ
คุณอยากให้ตาลาเล่ตาลาล่าน้ำแข็งนะหน้าของผม
เฮ้ย ของน้องผมครับของน้องผม ของน้องผม ของน้องผม มันคือของน้องผม มันคือของน้องผม จริงๆ ถ้าอยากจะได้ก็เอาตัวนี้ไปซะตัววิดพื้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้เลย
คุณอย่านะอย่านะ
เฮ้อ เออเสียดายอ่ะผมให้ไม่ได้อ่ะ
ผมให้ตาเลือกตาลาล่าเขาไปแล้ว
ฮะ
หมายถึงที่ไม่ได้สีน้ำแข็ง
เหรอ ของน้องผม เสียใจนะด้วยด้วยนะครับผม ให้ไม่ได้จริงๆคือ
เกือบทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นของผมอะใช่ไหม
ยกเว้นตัวเนี้ยตัวตรงกลางเนี่ยของผม
คุณกาล่าแมน
ได้หมดครับโอเค
คืออะไร
ได้ฮะ <laughs> หมายถึงให้อะไรได้หมดเลยงั้น มานี่เจ้าฮอตสปอต เอาให้เขา ฮอตบอร์ดฮอตบอร์ด
โอ้ฮอตบอร์ดตัวนี้มัน หายได้ครั้งเดียวนะ
ฮะเอิม เอิม ขอโทษนะครับมันหาได้แค่ครั้งเดียวเอิม
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมทำไมสวนหาย
โย
ทำไมของในสวนหาย
เอ๊ะ
คุณทำไมตัวดีในสวนหายไปเลย
ผมเก็บไปเฉยๆผมไม่ได้ให้เขาเตื้อ โยโย่เริ่มยากขึ้นละมันมันชื่ออะไรนะ นี่ไงฮอตสปอตมันเป็นตัวจำกัดอะขอโทษ เดี๋ยวต้องหา
แต่ผมก็มี hotspot คุณอยากได้ไหม
มยังโอ้ผมเจอตัวดีแล้วมาเตลนี่ให้เขาได้ไหม
ก็ได้อยู่
เรามีตั้งสองตัวเลย
ไม่ได้ใช้มาเตี้ย
มาเตล วิมาดุงดุง
อย่านะอย่านั่นนั่นของผม
เหรอ
มาดุงดุงที่มันเป็นตัวเล็กอะแต่เนี่ย
มันชื่อว่าอะไรนะ
มาเตะ
นี่ไงมาเตลเอาไปเอาไปอยากได้มาเตลก็เอาไปซะ มาเตล
คุณ
มาเตลเข้าไป
คุณอย่าให้ไอ้เบบี้แบบดุงดุงนะ
ได้ได้ได้เอาไปมาเตลผมขอให้เลยเอาไปมาเตลใช่ใช่ เอาไปมาเตลโอเค ตัวนี้ผมจะให้
อย่าให้มาดุงดุงเขาที่เป็นตัวเล็กนะ
เดี๋ยวเราก็จะวางตัวไหนต่อโอเคเขาได้มาเตลแล้วครับจังหวะนี้โอเค เดี๋ยวว่าเตลผมยอมให้เพราะผมมีตั้ง ตั้งสามตัวผมให้ตัวหนึ่งคงไม่เสียเปล่าเพราะว่า ช่วงนี้อยู่ในช่วงฟาร์มเงินอยู่นะ
ใช่ว่าตัวนั้นมันราคา
เพราะว่าผมก็อยากจะให้เขาบ้างนะ ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่ ขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับ
คุณคุณงั้นผมให้ตัวนี้แทนมาเตี้ยวคุณราคาเยอะกว่ามาเตี้ยวคุณ
ครับครับ ครับ โอเค
ตัวนี้เลยเยอะกว่ามาเตี้ยวคุณแน่
โอเค เดี๋ยวนะนี่ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนี่
อันนี้ติดทอง
โอ้ดิทองซะด้วยนี่ไง นี่ตัวนี้ดีเนาะวางเลยชึบ โอเคศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนตัวศักดิ์สิทธิ์เราขอเก็บหมดเลย
โอ้นั่งคุณมาขาย
เฮ้ยองุ่นคายเหรอน้องผมซื้อได้ไหมเนี่ย ซื้อได้ เราดูสิจะซื้อได้นะใช่ผมซื้อได้ โอเคขอบคุณมากเลยพระเจ้าประทานฟอนเฮ้ย ขอบคุณนะคุณเจนมาเดี๋ยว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  เจนเดียวเจนเดียวขอบคุณมาก
ผมขายหมดยกเว้น
ขอบคุณมากเจนเดียว คนดีมากมอง ไม่ ไม่รู้ละ คนดีหรือเปล่า แต่เราว่าเราจะเอาตรงที่มันไม่ค่อยไปกันเท่าไหร่เช่นในตัวเนี้ยที่มันมาบ่อยๆ บายบายสตรอเบอรี่ดาวิดแค่นี้ goodbye แล้วก็กลายร่างเป็น เมล็ดพืช เอาองุ่นมาปลูกครับโอ้ มันเต็มตรงไหนล่ะเนี่ยอ๋อเต็มอยู่แล้ว คิดแล้วก็หาที่หยอดยาตาอุ้ย ที่ถังน้ำพรีเมียมครับมาใช้เพิ่มมะม่วงเอาไม่เอาดีกว่า ดีกว่าเครื่องเป่าลมเร็วๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็มาหาดีกว่า ถังน้ำแล้วก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มันอยู่ไหนเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ย เดี๋ยวผมหยอดผิดอีก มะม่วงมันอยู่ไหนอยู่นี่เหรออ๋ออยู่ใต้ต้นนี้ เออก็ว่ามันหายไปไหน สรุปต้นมะม่วงชอบไปโตที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยผมวางไว้ตรงนู้น หมดแล้วไงผม ผมมีแต่ถังน้ำพรีเมียมแต่ผมไม่ให้แน่นอน ผมอยากให้ฝั่งนี้มันโตเร็วๆเพราะว่าฝั่งตรงกลางก็ เอ่ม ฝั่งตรงกลางน่ากลัวมาก
เพื่อนก่อนนะ
กลัวตายที่สุดเลยฝั่งตรงกลางเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมอะนะ โยบาเลริน่าคาปูชิน่า
No no no
โห เยอะจริง แล้วแถมติดสถานะดีซะด้วยดูสิ บาเลริน่าคาปูชิน่ามันอยู่ไหน
No no no
เอ้ากระเป๋าผมเต็มเฉยวัดโถ
Espresso Signora
ชารามัน โอเคแล้วเราก็จับขายหมดเลยครับฉันต้องการขายเวลาของฉันทั้งหมดเอ้าไม่หายไปล่ะ เดี๋ยวก่อนครับเจอุ้ยอุ้ยใครเนี่ยอ๋อบอกครับ
เพื่อนไง
โอเคอุ้ยแหลกมาก กีราฟัสโซเลสเล่หนึ่งจุดสามพันล้านอันนี้ขายอันนี้
ไม่ใช่หลักล้านหนึ่งจุดสามพัน
เออหนึ่งจุดสามพันอันนี้หนึ่งจุดสามจุดห้าพัน
เออคุณเขาน่าจะไม่ได้ให้หรอก
เออโชว์เฉยๆเลยมั้ง
พี่โน
ผมก็ว่าทำไมมันไม่เท่ ก็เพราะว่าผมลืมเปิดไอการเออผมลืมปิดการโจมตีของพืช ดูอืมเท่มากอย่างนี้สิถึงมันจะมันๆผมชอบดี นี่ทุกคนเราได้เมล็ดเมล็ดสับไม่ใช่เมล็ดสับปะรด มันคือเมล็ดต้นมังกรไม่ใช่ นี่ไงเมล็ดถั่วฝักยาวขาวเราต้องวางให้ครบทุกอันแล้วทุกคนหนึ่งสอง งั้นเดี๋ยวปลูกอันนี้ด้วยอุ้ยมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวเราก็ต้องทุบอะไรออกก่อนเช่นเราจะทุบไออันนี้ อันนี้ออกโอเค แล้วเราก็วางเมล็ดที่มีชื่อว่า เมล็ดมะเขือมะเขือยาวอืมทำไมชื่อมันแปลกๆแต่ผมต้องหาไม้กระบอกแปดให้ผมให้ให้เจอก่อนคือมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
บือบือบา
คือเกมมันบั๊กอย่างเงี้ยคือมันชอบหาย และหาจากจากว่าหมวดไหนก็หาไม่เจอครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่ในหมวดไหนครับทุกคน
กาโอ
เราจัดอาวุธพร้อมสู้บอสครับทุกคนเราก็ขอเก็บของเข้ากระเป๋าก่อนอย่างแรก
แป๊บนึงนะที่ตีหาย
โอเคแล้วก็มาทำการ sell ของกับคนโอ้โห ของมันเยอะจริง ต้อง sell ก่อนนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม โอเค จังหวะนี้ก็รอบอสแล้วทุกคนเหลืออีกแค่ห้าตัวเท่านั้นครับ มาแล้วครับบอสมาแล้วครับบอสอืมมาไลโนโทสลีโน
ไลโนโทสริโน ทำไมตีไม่เข้า
ระเบิดน้ำแข็ง
เออ
ปิวไม่โดน ไม่โดนปืนปืนนี่แครอท
เฮ้ยระเบิดน้ำแข็งโคตรแรงอ่ะ
หรอ ใช่ damage สามสิบคุณสามสิบถือว่าแรงไหมเนี่ย
ดู มันไม่ใช่สามสิบมัน
บิวบิวบิวโอเค
เห็นสามพันอ่ะ
ได้ Rhino Toasterino เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากเลยที่คุณมาช่วยเหลือ
คุณแต่เราต้องอัพเป็นเลเวลสามถ้าเราอยากต่อยกับบอสอีกตัว
มาเดี๋ยวเราก็ ชาบ โอเค แล้วเราก็เอาไปหลอดต่อไปต่อไปวางครับ Rhino Toasterino วางเลยครับ โย ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยเก้าร้อยสี่สิบเก้า
ทำไมคุณได้เยอะกว่าผมอ่ะ
สูตรทำ อ๋อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เบรอทำไมผมได้เยอะกว่าคุณก็ไม่รู้นะ ดูซิดีกว่า hotspot แต่ว่าแบบว่าสู้ยากจริงๆนะเนี่ย
เออคุณ
เลือดตั้งเยอะด้วยนะ
hotspot ผมมีแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้า
แล้วตัวใหญ่กว่าผมไหมเนี่ย
ตีกว่า
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
และของคุณแต่ทำไมของคุณเป็นห้าร้อยเก้าสิบหกอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
จริง
<laughs> ไม่จริง งั้นเดี๋ยวผมให้ตาละ
แล้วเนี่ยไลโนโทสริโนผมทำไม
เดี๋ยวผมให้น้ำแข็งคนคืนไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไมไลโนโทสริโนผมเป็นห้าร้อยสี่สิบ
เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้คืนเดี๋ยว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 ผมให้ไอ้ตาลาเลโลตาลาล่านี่คืนไปโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปี
อย่าอิจฉาผมเลยเดี๋ยวผมให้คืนนะ โย ต้องการการเกิดใหม่สามเพื่อเอาชนะบอสแสดงว่าบอสตัวต่อไปต้องหน้าตาแปลกๆแน่
ผมอยากได้อืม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 
โอเคโรสตาลาเลโลกับล่าโตมาโตโอเค
ลาโตเมโต
เรามีไหมเนี่ยตาลาเลโลตาลาล่า
โลสแล้วต้องใช้พิธีกรรมเสก
โรสไม่มีเฉย ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะให้คุณช่วยเก็บไอตัวเก่งๆของผมอย่างเช่น hotspot กับไอตัวนี้
เออคุณเรายังไม่ถึงเวลาเก็บเลยนะแถมคุณยังไม่มีลาโตเมโต้ด้วยคุณรู้ไหมผมหาลาโตเมโต้จากไหน
จากไหน อุ้ย
แอดมินอีเวนต์
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แอดมินอีเวนต์ใช่แอดมินอีเวนต์
หรอ คุณต้องเข้าแค่แอดมินอีเวนต์แล้วมันจะเจอเหรอ
ผมเจอลาโตเมโต้จากแอดมินอีเวนต์ที่เขาเพิ่มโชค
เหรอ เราก็เอาเมล็ดปลูกเมล็ดอะไรเมล็ดมะเขือนะ
มันเป็นการสุ่ม
คือมะเขือแรงมาก
เฮ้ยถังน้ำห้าเลยเหรอพี่
มะเขือยาวโคตรแรงครับทุกคน คือมันแรงจริง
คุณสู้นายแครอทผมได้เหรอ
ก็ไม่ได้ แต่ damage มันตั้งหลักพันดังนั้นผมก็ขอวาเลย
หืมคุณแรงตรงไหนคุณลองไปดู ลองไปด
คือ
ู
เอ่อ
คุณลองไปดูมะม่วงสิ
เมล็ดมะเขือยาว
คุณเจลาฟาสเลตี
เฮ้ย เจลาฟัสโซเลสเล่จากสิทธิ์มาเฉยแต่ตัวที่ผมต้องการคือบอมบาดีโลโกโกดีโลเพื่อที่จะสำเร็จ quest คุกให้ได้ อ่าอันนี้ก็กำลังโตนะครับเมล็ดมะเขือยาว ตรงไหนที่ยังไม่มีอีก ตรงนี้ก็
เจลาฟาสเลตี
กำลังปลูก โอเค เหมือนก็ยังจะไม่ครบเราก็ขอทุบ
ผม เกลียดลูก
จุ๊บ เอากึบแล้วก็มาที่เมล็ด
เออคุณ
แล้วก็เมล็ด แล้วก็เอาต้นมะเขือยาวปลูกโอเค
เออคุณ
เอา too many plant โอเค
คุณ
ครบละ
ผมขอไอไอ
แค่นี้แหละ ไปไปกันต่อดีกว่าครับทุกคน
ไอวบมเอ็มซี
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ เพื่อความเข้าใจแล้วก็ต้อง
ซูและซูและซูกิโตปาตาลาลา
เราก็ตามหากันดีกว่า โล นี่ไง sunflower เอ้าอยู่นี่ ไม่มีโลครับ มีแต่บาโลลิโลลิโลดี้
คุณพร้อมเล่นซ่อนหากับผมยัง
บาย โอเคเมื่อปรับภาษาอังกฤษแล้วเราก็จะอ่านได้ออกขึ้นแล้วทุกคนคือ ถ้าภาษาไทยแปลแปลกนิดหน่อย
คุณ
คือแบบแปลมันแปลกอะ่ะ ผมก็เลยปรับเป็นภาษาอังกฤษซะเลย เพราะว่าถ้า
คุณหาผมไม่เจอ
ปรับเป็นภาษาไทยดีกว่าเว้ยปรับเป็นภาษาไทยดีกว่าเพราะภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ว้าว ผมได้แล้วครับลาสตาลาเลโลครับ โอ้ใช่ตัวที่เราต้องการหรือเปล่าลาสตาลาเลโล ไม่ใช่ นี่มันลาสตาลาเลนี่
เฮ้ยเจอตัวแล้ว
อะไรเจอตัวอะไร ว้ายโชคผมดีจัดเลย
อะไร
ได้ตัวดีจัดเลยคุณ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
ผมไม่รู้ว่าจะโชว์ยังไง
โชว์ให้ดูหรือจะโดนจับ
ตีเวอร์บาบาดีแล้ว
ไม่ใช่นี่
ซิมซีนี่ตัวดีเลย
ไม่ใช่
เมื่อกี้ผมได้เลยนะ
ไม่ใช่
มันคืออะไรนะ last last มันคือโล มันคืออะไรนะ L ใส่ตัว L พอ
หมดบาโลนีโลนีเลย
มาดูดิ เอาแล้วตัวดีผมอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเพิ่งได้ดินะเอ้ากระเป๋าเต็มนี่หว่า
กระเป๋าเต็ม เป็นระดับ secret เปล่า
มันเป็นโรสตาเลลี่โอ้เสียดายทำไมเกมนี้กระเป๋าเต็มแล้วไม่ยอมขายอัตโนมัติให้ผมเลย
เออคนโรสตาหรือลาส ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้องการขายระดับศักดิ์สิทธิ์ไหมไหนอะศักดิ์สิทธิ์ผม
ก็ดูในกระเป๋าสิ ผู้ชายหรือผู้หญิงถาม
ผู้หญิงมั้งไม่เห็น นี่เกรถ
ถ้าเป็นผู้หญิงแสดงว่าไม่ใช่
โอเคแล้วก็ทำการจับขายครับ จับขายบนกระเป๋า
ไหนโรสตัวไหน
จึ๊บ
ขอดูโรสหน่อย
เปิด หาผมก็เก็บศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่นะทำไมมันยังบอกว่าต้องการขายศักดิ์สิทธิ์อยู่
ก็ศักดิ์สิทธิ์ด้านบนเปล่า
ผมก็เก็บหมดแล้วนี่ นี่ก็ใส่หัวใจ เอ้าทำไมมันหยุดใส่หัวใจให้ผม โอเคเราจะขายได้แล้ว
สี่ งั้นตอนนี้ผมไปซ่อนนะคุณ
ฉันต้องการขายไม่รอด
ตอนนี้ผมจะไปซ่อนก่อนนะ
จ้าโอ๊ยแหลกมาก โอ๊ยเกณฑ์ตะขาเลยดิคุณได้เจ็ดหมื่น
ทำไมผมโคตรแหลม ผมไปซ่อนก่อนนะ
โอเคได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรา เฮ้ย เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเล่นแบบนี้เนี่ย เราก็จะควรจะอัปเดตเกรดเป็นเวลเวลเวลถามนะคนในการรีนะคน โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราขอขาย brainrot ก่อน เผื่อจะได้มีเงินเยอะนะคน โอเค ฉันอยากขาย brainrot ของฉัน โอเค หมดสักที โอ๊ยเกมจะค้างเลย โอเคสำหรับวันนี้ของแบบ Plants VS Brainrot ก็จะประมาณนี้นะคน bye อย่าลืมกดไลค์ <coughs> โอ้ย สำหรับตอนนี้ก็ได้จบแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye สวัสดีครับ